บิ๊กตู่รอด นั่งนายกต่อ ศาลรัฐธรรมนูญลงมติยังไม่ครบตามกำหนด แปด ปี วันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญเริ่มอ่านคำวินิจฉัยคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เข้ายื่นชื่อต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ หรือไม่ กรณีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีศาลเห็นว่าผู้ถูกร้องได้รับพระบรมราชโองการการแต่งตั้งเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีบทเฉพาะกาลที่ระบุให้คณะรัฐมนตรีที่เป็นคณะรัฐมนตรีก่อนมีรัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ศาลจึงพิจารณาว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองหกสี่ วรรคหนึ่ง มีจุดมุ่งหมาย สอง ประการ ประการที่หนึ่ง ยืนยันถึงหลักความต่อเนื่องแม้เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่น แต่ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ประการที่สอง เพื่อให้อยู่ใต้กฎเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหากไม่ได้บัญญัติยกเว้นไว้ ก็ให้ถือบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้อง จึงเป็นการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ จะต้องถือเอาวันเริ่มต้นของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเป็นวันเริ่มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผู้ถูกร้องจึงยังดำรงตำแหน่งไม่ครบตามกำหนด และความเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่สิ้นสุดลง ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand